สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ ไลน์ แอดใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle Card กันก่อนนะ แล้วก็ค่อยไล่เรียงไปในแต่ละหัวข้อในแต่ละประเด็นนะ เปิดดวงความรักราศีพิจิกค่ะ ขออภัยสำหรับเสียงนะคะ เนื่องจากผู้อ่านยังเป็นหวัดอยู่นะ เปิดดวงความรักราศีพิจิก Energy ด้านหลังเป็นยังไง เช็คเช็ค โอ้ make the effort จะมีใครทำตัวเนียนๆแบบเป็นเพื่อนแต่จริงๆแล้วเขาแอบชอบคุณนะ หรือว่าเพื่อนฝูงอาจจะนำพาความรักมาให้ หรือตัวคุณอาจจะเจอคู่ที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ หรืออาจจะสลับกันได้นะคะ Energy เนี้ยผู้อ่านมีความรู้สึกว่าราศีพิจิกคุณมีเกณฑ์การจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องเรียนด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เรื่องการเรียนโดดเด่นพอสมควรทีเดียวแหม Energy สวยนะ อืม Energy ออกมาบอกว่าบางครั้งอ่ะคุณยุ่งวุ่นวายกับเรื่องตัวคุณเองเยอะเนาะ ราศีพิจิกอาจจะโฟกัสไปที่การที่คุณจะทำให้เป้าหมายเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนสำเร็จ ดูแลครอบครัวนะ จนกระทั่งอาจจะลืมนะคะ เรื่องราวความรักไปเลย อาจจะลืมความรู้สึกที่จะอยากมีความรัก หรืออาจจะลืมความรู้สึกตื่นเต้นที่กำลังจะได้เจอคนรัก ในช่วงเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นเดือนที่มีใครหรือเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณได้หวนนึกถึงความต้องการในเรื่องราวของความรัก คือมี feeling ในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่ง นี่ energy Four Wands มันหมายถึง soulmate ได้ด้วย นั่นหมายความว่าเดือนนี้คุณอาจจะมี soul connection นะ อาจจะรู้สึกถึง เอ่อ soulmate ของคุณ อาจจะรู้สึกว่า เออ เริ่มนึกสเปคออกแล้วนะคะ หรืออาจจะมีใครส่งข้อความทักทายมา แล้วก็ใครคนนั้นอาจจะเป็น soulmate ของคุณก็ได้ หรือมีเกณฑ์การเดินทางด้วยก็เป็นไปได้ Four Wands เนี่ยยังหมายถึงการย้ายถิ่นฐาน ราศีพิจิกอาจจะมีเกณฑ์การเคลื่อนย้ายด้วยในช่วงของเดือนสิงหาคม เกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องงานนะคะ อาจจะนำพามาซึ่งความรักด้วยนะ อืม Healing Family Issue ราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บแล้วจำเนาะ อดีตเนี่ยสอนคุณได้เยอะ ดังนั้นคุณก็เลยฉลาดในการตัดสินใจเดินเกมชีวิต คุณจะโฟกัสได้เป็นอย่างดีเลย งั้นเดือนสิงหาคมผู้อ่านบางดูบางท่านนะอาจจะยังอยากโฟกัสที่ตัวเองอยู่ด้วยซ้ำไป คนมีคู่ก็อาจจะต่างฝ่ายต่างทำงานในช่วงของเดือนนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลย จริงๆมีคนเข้ามานะ แต่มันไม่ตรงสเปคอะ คุณก็อาจจะไม่คุยนะ เอาละ ไหน energy หลักเป็น The Fool คุณยังเรื่อยๆอยู่เลยนะ ในเรื่องราวของความรักก็คือเรื่อยๆนะ แต่ energy การเดินทางการท่องเที่ยว การเรียน เรียนเสริม เรียนต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียว เอ่อ energy The Devil ขึ้นฝั่งคุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะโฟกัสไปที่ passion บางอย่าง นะคะ คือจะไม่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรอกนะ อืม เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการคิดระเบียบแบบแผนจริงๆนะ ราศีพิจิกนี่ top form จริงๆ ผู้อ่านชอบนะ อ่ะ ต่อสิ อีกหนึ่งใบค่ะ อ่าแล้วอีกหนึ่งใบของคุณเป็น Five of Wands และ Seven of Wands เอาล่ะ มามาเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนเลยนะคะ ความรักคู่ที่เป็นประเด็นถ้าเขาจะมาง้อคุณไม่ให้โอกาส <laughs> เร็วอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์เร็วอย่างนั้น เร็วอย่างนั้น นะ คุณน่าที่จะเป็น The Giver ทุ่มเทให้คนคนนี้เยอะมากๆเลย และ Devil มันขึ้นที่ฝั่งคุณนั่นหมายความว่าคนคนนี้โคตรจะ toxic กับคุณเลย toxic หมายความว่าอะไร มันเหมือนรักเป็นพิษ มันเหมือนของบางอย่างที่เสพเข้าไปเยอะๆแทนที่มันจะดีแต่มันกลายเป็นพิษ มันเหมือนสามวันดีสี่วันร้ายในความสัมพันธ์ มันเหมือนดีแล้วก็ไม่ดีนะ ขึ้นลงขึ้นลงตลอด คุณรู้สึกว่าโอ้ยแบบนี้ไม่ไหว การจะรักใครสักคนน่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ปรับ ราศีพิจิกคุณปรับแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรือว่าไม่ได้นะคะ take action กลับในระดับเดียวกันกับที่คุณเคยให้ ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้บอกเลยว่าคุณตัดสินใจ move on หนักมากเลย energy ฝั่งคุณนะคะ เพราะคุณต้องการ clear energy จาก toxic กลับมาเป็นตัวคุณเอง และคุณทำได้สำเร็จแน่ๆในเดือนนี้นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ พยายามมองหาคนอื่นนะ ไม่ใช่ไม่พยายามนะ พยายามค่ะ พยายามมองหาคนอื่นมาทดแทน หาสิ่งใหม่ๆมาทดแทน หรือพยายามที่จะ move on หาคนใหม่นะ คิดว่า ไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะรักษาไว้ก็ได้ในเมื่อจบก็คือจบอะไรประมาณนี้นะคะแต่กลายเป็นว่าเขาคิดผิดนะเขาสิ่งที่เขาทำลงไปนะคะกับคุณเขาได้รับอย่างเดียวกันเลยนะคะณปัจจุบันนี้เขาก็ภายนอกดูเหมือนจะมีความสุขแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ ทีนี้เนี่ย energy ออกมาบอกว่าเขาก็ค่อนข้างจะมีอีโก้พอสมควรนะ ในความเป็นตัวตนของเขาเขารู้สึกว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วนี่จะยังไงต่อล่ะคนคนนี้ต้องรอให้เขาเป็น Four Wands คือ Awakening ซะก่อนนะคะเขาถึงจะเข้าใจแต่พอเข้าใจแล้วการจะกลับมาอันนี้งานยากแล้วเพราะคุณ move on แล้วไงไม่ว่ายังไงคุณก็คงจะอาจจะยังไม่กลับไป ถามว่าเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาไหมเขาน่าที่จะถามไถ่หรือว่าดูคุณในโซเชียลและเห็นคุณเปลี่ยน และเห็นท่าทางไม่มีวันที่จะหวนคืน Energy เต็มไปด้วยความหงุดหงิดความอิจฉาความไม่สบายใจความรู้สึกที่เรียกได้ว่าเห็นคุณอยู่อย่างมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วมันรู้สึกขุ่นเคืองใจมันจะมีอยู่ที่ตัวเขาสักพักหนึ่ง แม้ว่าเขาจะสื่อสารกลับมานะคะต่อให้คุณจะรู้สึกหงุดหงิดกังวลแล้วก็ไม่อยากคุยแค่ไหนก็หันมองดูว่าคุณจะใช้ความเงียบเป็นคำตอบนะไม่ใช่ไม่ติดต่อนะติดต่อแต่คุณอาจจะเงียบนะเปอร์เซ็นต์การกลับคืนมาดีเหมือนเดิมไหมในเดือนนี้ไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลยเห็นแต่คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองซึ่งผู้อ่านก็เคารพในการตัดสินใจ นะคะพลังงานการ์ดออกมาแบบนี้แหละแต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็กดเลื่อนผ่านได้นี่อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะ เรามาต่อกันที่คนโสดนะเคลียร์นะคู่ที่เป็นประเด็นราศีพิจิกไม่คุณไม่รับการกลับมาคนนี้คุณ move on คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองแล้วคุณก็ยังไม่ได้มองหาใครใหม่ด้วยเพราะคุณรู้สึกว่าปวดหัวเอาตัวฉันเองก่อนประมาณนี้เลยนะ อ่ะมาถึงคุณคนโสดบ้างคุณโสดเหมือนกันค่ะคุณโสดคุณต้องการเวลาให้กับตัวคุณเองคุณไม่รีบ ที่บอกว่าไม่รีบเพราะอะไรรู้ไหม energy มีคนเข้ามาเยอะคนรอบตัวคุณเลยเข้ามาเยอะบางคนก็หงุดหงิดด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมทักแล้วเงียบใส่ทำไมจีบแล้วไม่มี reaction ทำไมพยายามทุ่มเทแล้วไม่สนใจฉันก็มันไม่ตรงสเปคมันยังไม่ใช่เท่านั้นแหละเออนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาแต่คุณเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าการเงียบเนี่ยมันดีที่สุดจบเร็วที่สุดสำหรับคุณในความรู้สึกครั้งนี้นะทีนี้เนี่ยคุณอาจจะมีอารมณ์ สนุกสนานออกไปพบปะเจอเจอ hang out กับเพื่อนมากกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมคุณจะโฟกัสไปที่โปรเจกต์ใหม่ ราศีพิจิกเนี่ยคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ channel ต่างๆนะ งานที่คุณทำมันก็อาจจะเกี่ยวกับการสื่อสารมวลชนด้วย ดังนั้นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่คุณพบปะเจอเจอเพื่อนฝูง ผลงานคุณจะเป็นที่น่าโดดเด่น แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การช่วยเหลือนะคะ จะ support จนกระทั่งก็ระมัดระวังว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมสายงานอาจจะอิจฉาตาร้อนได้นะมีกลั่นแกล้งไหมบ้างนิดหน่อย แต่ว่าคนเป็นคนดวงแข็งนะ คุณผ่านได้ด้วยดี แล้วก็เพื่อนๆปกป้องคุณ แล้วก็แฟนคลับก็จะเรียกได้ว่า take care คุณ support คุณดีนะดังนั้นเดือนนี้คนโสดราศีพิจิกโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินน่ะถูกแล้ว เพราะว่าเรื่องงานเรื่องเงินคุณจะประสบความสำเร็จดีทีเดียว มีคนเข้ามา ถ้าคุณอยากจะไปจิบกาแฟบ้างก็ได้ แต่เชื่อเถอะคุยสักระยะหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ต้องรออีกนานแค่ไหนคะอาจารย์ ผู้อ่านให้สามเดือนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าตามพื้นของดวงดาวแล้วราศีพิจิกอดทนไปถึงปีหน้าดีกว่า จะดีที่สุดสำหรับคนโสดนะคะอ่ะทีนี้มาถึงสถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนนะ เขาเป็นคนสายเปย์เนาะแต่ก็เปย์ให้กับหลายคนเหมือนกันนะเขาเปย์ให้คนอื่นแต่ไม่ค่อยเปย์ให้กับคุณอะหมายถึง pay attention นะ เอ่อไม่ค่อยได้ใส่ใจการสื่อสารกับคุณสักเท่าไหร่แต่คุณเป็นคนรู้สึกตัวไวนะ ราศีพิจิกคุณรู้สึกถึงกลิ่นอายที่มันไม่ชอบมาพากลหรือกลิ่นอายของการที่เขาจะเก็บคุณไว้เป็นช้อยหรือตัวสำรองคุณเริ่มรู้แล้วมีกลิ่นอายแม้ว่าคุณจะชอบคนคนนี้มากแค่ไหนแต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะตัดสินใจนะคะเลือกคบเลือกคุยกับคนอื่นมากกว่าที่จะรอการชัดเจน คนคนนี้ถามว่าจะชัดเจนไหมต้องประมาณอีกสักหกเดือนเลยค่ะเพราะว่าคนคนนี้ยังตัดสินใจเลือกอยู่แล้วก็ช่างเลือกช่างสับสนหรือว่าคนคนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเขาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อืมเป็นแฟนกันหรือก็เปล่าแต่ก็ทำทีเป็นหึงซะจนออกนอกหน้าลักษณะแบบนี้คือหวงเอาไว้แต่ไม่ให้สถานะคุณจะเจอคนแบบนี้ด้วยนะแต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณฟื้นตัวเร็วคุณก็จะโฟกัสไปที่นะคะมองหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนที่ใช่ จะมีคนเข้ามานอกเหนือจากนี้นะคะนอกเหนือจากคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแทนนะแต่ว่าคนที่คลุมเครืออีกหกเดือนถึงจะชัดเนี่ยก็คือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Energy คือมันไม่มีความ balance แล้วคุณเริ่มจะรู้สึกไม่พอใจ นะก็ต้องระมัดระวังความไม่พอใจนี้มันจะกลายเป็น อารมณ์ toxic เดี๋ยวขอเวลาผู้อ่านสักครู่ค่ะ ต้องมีพักดื่มกาแฟสักนิดนะคะขออภัยค่ะ อ่ะมาว่ากันต่อ ทีนี้เนี่ยผู้อ่านมองดูว่า คุณจะเชิดใส่เลย คุณจะไม่รอความชัดเจนหรอกเพราะคุณรู้นะ คุณอาจจะรู้เห็นความจริงอะไรใดๆเลยต่างๆนานาจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอืม พอเหอะ ฉันก็มีทางเลือกของฉันเช่นเดียวกัน มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ผู้อ่านมองดูว่าอืม ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดสักนิดนึงนะ เหมือนคุณจะน้อยใจในคำพูดของคู่ของคุณนะคะ จริงๆแล้วคู่ของคุณเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเขาเงียบๆหรือว่าไม่ค่อยได้สื่อสารเยอะสักเท่าไหร่เนี่ย ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าเขากำลังทำมาหาเงินอยู่ กำลังเก็บหอมรอมริบ หรือว่ากำลังเตรียมที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ การเดินทางอาจจะถูกเลื่อน อาจจะล่าช้า ก็ขอให้เข้าใจไว้ว่าเขาน่าที่ที่จะมีปัญหาทางด้านการเงิน นะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวด้วย จริงๆแล้วเขาอยากจะมาใช้เวลาอยู่กับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ คุณทั้งคู่ค่อนข้างจะสนิทกันมาก แล้วก็ใจสื่อถึงกัน นะ ดังนั้นเป็นอะไรไปนิดคุณก็จะรู้สึกเซนซิทีฟนะ แต่ว่าเดือนสิงหาคมนี้น่าจะเป็นเดือนที่พูดคุยถึงข้อบกพร่องต่างๆในในการสื่อสารนะคะ จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็คู่ของคุณนะอาจจะให้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ เป็นเงิน หรือว่าเป็นของกำนัล เป็นของมีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ประคับประคองกันให้ดีในเรื่องราวของความรักนะคะ อืม อย่างอื่นโดยรวมไม่มีค่ะ เรื่องอนาคตยังไม่ได้มีเกณฑ์การพูดคุย ขออภัยสำหรับเสียงนะ โดยรวมแล้วสามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ ขออภัยราศีพิจิกที่ผู้อาจต้องจบคลิปก่อนเนาะ รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยโอเคเลยนะ เอาล่ะ ขออภัยมากๆจริงๆอีกครั้ง แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างยังไปได้ ประคับประคองการสื่อสารพูดคุยให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ